สวัสดีวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นจังไดท่านผู้ชมผลสลากรัฐบาลไทย เมื่อวานนี้โชคหมานกันบ่ เมื่อวานนี้ฮานอยกระแตกเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมท่านใดถึกดีใจนำท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อย ถึกอยู่ท่านผู้ชมรัฐบาลไทยพ่อพ่อแม่แม่โชคหมานกันบ่ มีใครถูกบ้างคุณพ่อคุณแม่ถือกันบ่ รัฐบาลไทยเมื่อวานนี้ หวยซ่องบ่เข้าเด้อค่ะเด้อหวยซ่องบ่เข้าท่านผู้ชม กระโดดหัวซักใส่ปักยางคักท่านผู้ชมหวยซ่องสองซ่องเก้าสาม เก้าสอง เก้าสามท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินหนูน้อยได้เก้าสี่ แอดมินหนูน้อยมักเลขเก้าอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าได้บ่หลาย ได้ทุนคืนเด้ท่านผู้ชม คันสิเว้าคักๆขาดทุนอยู่เด้ท่านผู้ชมคันสิว่าซื้อหม้องหันซื้อหม้องนี้แน่โทรไปบอกแม่ซื้ออยู่บ้านก็เป็นพันเด้ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ แอดมินหนูน้อยซื้อหมด สองพัน กว่าบาท หักเปอร์เซ็นต์ออกแล้วเบิด สองพันสี่ร้อย มันได้ท่านผู้ชมถึกเลขห้าสิบบาท หัก ออกแล้วเหลืออยู่แปดร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชม บัดที่นี้ บ่นับเอาที่ โอนไปให้แม่ซื้ออยู่บ้านพันหนึ่ง ก็ถือว่า ขาดทุนสองร้อยมันได้ท่านผู้ชม เอ้า งวดหน้าสู่ต่อเนาะค่ะเนาะรัฐบาลไทยคันแม่นบ่ฝันได้จับป่าจับ ปูนั่นแม่นบ่ถือท่านผู้ชม อ่า เพิ่นสุกใส่ซื่อๆดอกท่านผู้ชม ซื้อหวยกระโดดใส่เบิดตังหลายเอาจังใดงวดหน้าสู่ต่อเนาะค่ะเนาะสำหรับรัฐบาลไทยท่านผู้ชมท่านใดถือดีใจนำเด้อค่ะเด้อสำหรับแอดมินถือกะ ขาดทุนท่านผู้ชม ไปซื้อหวยซองตัวละ ห้าร้อยตัวละสามร้อย ผุนเด้ท่านผู้ชมตัวออกเอาห้าสิบบาท วาสนามีสำนันท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมเลยเนาะค่ะเนาะลืมเอิ่นพ่อพ่อแม่แม่เขากลุ่มท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมบัดที่นี้ท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี อ่าทัก ไอ ดี ไลน์ แอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะ กะสีบ่พลาดทุกแนวทางเนาะค่ะเนาะสำหรับหวยซองกะสิว่างให้ในกลุ่มท่านผู้ชมมีจักซองสิว่างให้หมดเลยเด้อค่ะเด้อสำหรับหวยซองบัดที่นี้ท่านผู้ชมอ่ามันมาหลายซองแอดมินหนูน้อยก็บ่กล้าว่างให้หลาย อ่าบางท่านเพิ่นก็สิสับสนเนาะค่ะเนาะบางท่านเพิ่นก็อยากได้เอาจังซี่มีเท่าใดว่างให้หมดเลือกเอาเด้อค่ะเด้อเลือกเอาท่านผู้ชมบัดที่นี้ เข้ากลุ่มนะคะเด้อเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้าหากท่านใดที่อยากจะได้แนวทางเนาะค่ะเนาะบ่ว่าจะเป็น รัฐบาลไทยลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยมัดรวมท่านผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ แอดมินหนูน้อยนำในเด้อค่ะเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปดันคลิปให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมมาที่นี่ มาเบิงฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวม บ่ยอมหลุดท่านผู้ชมมื้อนี้ไปต่อเด้อค่ะเด้อ เสียงรถขายของท่านผู้ชม เสียงรถขายผัก สิบห้าวันติดนะคะเนาะสิบห้ามื้อติดเด้อท่านผู้ชม ไม่ยอมหลุดเมื่อวานนี้ก็เข่า ห้าสี่สี่ห้าสองรอบเด้อท่านผู้ชมห้าสี่สี่ห้าฮานอยรอบพิเศษกับ วี ไอ พี เจาะแตกเด้อท่านผู้ชมเจาะแตกนะคะ สี่ห้าสามก็ว่าจ้าเถื่อเนาะท่านผู้ชมซุยไปซุยมาซุยไปซุยมามาออกสี่หาอีกนี้บ่พ้น เจาะแตกชุดวัดใจด้วย สี่สองหาสี่สามหากับบ่สามหา ออกแต่สองหา ซุยไปซุยมาซุยมาสี่หาอีกท่านผู้ชม เอาเมื่อวานนี้ก็ถือว่าแตกไปทั้งสองรอบนะคะเนาะห้าสี่สี่ห้าหาสี่ตัวกลับเด้อท่านผู้ชมเด่นห้ากับหกวิ่งห้ารูดห้าเด้อท่านผู้ชม อ่าสายรูดนะคะเนาะสายวิ่งสายรูดเมื่อวานนี้ หามาพิเศษปกติ วี ไอ พี เมื่อวานนี้บ่เป็นตามาได้ท่านผู้ชม แต่ว่ามาบ่ยอมหลุด เอ้ามื้อนี้ ไปต่อท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ สิบ่หลุดดอกท่านผู้ชม ไปต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะโซได้โซเสีย สามตัวแตกเด้อค่ะเด้อสามตัวแตกเห็นบ่ท่านผู้ชมถ้าสามตัวเริ่มมาทยอยมามันก็สิเริ่มมาเด้ท่านผู้ชมถ้ามันหายไปมันก็สิหายไปโดนเด้อท่านผู้ชมสามตัวลงไว้นำเด้อค่ะเด้อท่านใดที่มักสามตัวท่านผู้ชมอย่าเผลออย่าพลาดคันมันเริ่มมาสามตัวสิมันก็ สิมาติดติดกันเด้ท่านผู้ชม มื้อนี้สิไปหรือสิหลุดหรือสิหยุดท่านผู้ชม อ่าลุยเลยเด้อค่ะเด้อโซไดโซเสีย เลขเด่นจับวินหกเจ็ดศูนย์ หนึ่ง สี่ห้านะคะ สี่หามาอีกแล้วป่ะท่านผู้ชม หนึ่งสี่ห้า หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ห้าแมนอยู่ท่านผู้ชมเด่นหกกับเจ็ด สิบห้าคู่วินนะคะหกเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง เมื่อวานนี้ ฮานอยมัดรวมเด้ท่านผู้ชม แอดมินหน่อยบอกว่าถ้า รัฐบาลไทยมือใด ฮานอยมัดรวมตารางนี่เขาดีๆเมื่อวานนี่ เขาทั้งบนทั้งล่างเด้ท่านผู้ชม หกศูนย์กับเก้าสี่ มันเด่นเก่าเด้ท่านผู้ชมรัฐบาลไทยนะมันเด่นเก่าแอดมินหน่อยว่าเก่ามาแห้งก็คือห้าเก้าในนี้มีห้าเก้าหกเก้า อ่าเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าสามเด้ท่านผู้ชม บัดที่นี่หกศูนย์ก็ยังมาเด้งบนล่างๆท่านผู้ชม ฮานอยตารางนี่มีแม่ เอฟ ซี เพิ่นเคยขอแอดมินหน่อยอยู่ น่าจะได้อยู่นะท่านผู้ชม แม่ เอฟ ซี น่าจะได้อยู่ เคยเห็นแม่ เอฟ ซี ขออยู่ว่า ฮานอย เมื่อใดมีรัฐบาลไทยลงให้แม่แต่เช้าแน่ อ่าแม่สิเอามาเก่งใส่กับรัฐบาลไทยเพิ่นว่ามันเข้าดีเพิ่นน่าจะได้อยู่นะท่านผู้ชมน่าจะมีคนได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปสังเกตโลดท่านผู้ชม เมื่อใดมีรัฐบาลไทย มันเข้าดีเด้อท่านผู้ชมส่วนมากจะเข้า แล้วก็ หกสี่ หกห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า และสี่ห้านะคะ เด่นหกกับเจ็ดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดเด้อท่านผู้ชม วิ่งเจ็ดรูดเจ็ดมื้อนี้เด่นประจำวันกะมาบ่แห้งเด้อท่านผู้ชมมาบ่แห้งปานใด แอดมินหน่อยสิเจาะเข้าบ่ท่านผู้ชมถ้าหากเลขมามื้อนี้แอดมินหน่อยสิเจาะเข้าบ่ท่านผู้ชม จะมาตามนัดหมาย เด่นประจำวันชนกับเด่นในสูตรแอดมินหนูน้อยก็คือเจ็ด กับศูนย์เด้อค่ะเด้อเจ็ดกับศูนย์ วันนี้ต้องมีให้เห็นแน่นอนก็คือ สี่ห้านี่ต้องมาอีกเด้อท่านผู้ชมสี่ห้านี่ต้องมาอีก หกคู่เด่นเน้นเจาะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แอดมินหนูน้อยบ่ได้เจาะหก สี่หกห้าเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้แอดมินหนูน้อยสิเจาะเจ็ดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ด สองคู่วัดใจคือเจ็ดสี่กับเจ็ดห้านะคะ เอาท่านผู้ชมสองคู่วัดใจมื้อนี้ อย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะเด้อ หกคู่เด่นเน้นเจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ศูนย์สี่ และศูนย์ห้าคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สิบห้าวันติด ป้าท่านผู้ชมสิบห้ามื้อติดแล้ว บ่ยอมหลุดเอาท่านผู้ชมถ้า มันบ่หลุดก็ไปต่อเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันเลยขีดหลุดมาแล้วเด้ท่านผู้ชม เลยขีดอันตรายมาแล้วเด้ท่านผู้ชม บ่แม่นสิเดินต่อบ่หลุดบ่ท่านผู้ชม ต่อมาชุดสามตัวนะคะ กระดาษจกกระปุกแน่เด้อค่ะเด้อหนูน้อยเขียนผิดเขียนเกินได้ท่านผู้ชม เขียนหกสี่ห้าแล้วก็หกสี่ห้าสองรอบ เอาถ่ายคลิปเช่นเคยแอดมินหนูน้อยฝากร้านเด้อค่ะเด้อ หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสินค้า สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากแล้วก็ยูคอลลาเจนอาหารเสริมนะคะสั่งซื้อที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่งนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนแน่เด้อค่ะเด้อสบู่ กาแฟยาสีฟันและอาหารเสริมยูคอลลาเจนนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ปวดตามข้อตามเข่านะคะยูคอลลาเจนกระปุกละสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เอาสุดท้ายนี่แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ